รู้หรือไม่ ลิ้นของคนเรารับรสได้เพียงห้ารส คือ เปรี้ยว หวาน เค็ม ขม และกลมกล่อมเท่านั้น ไม่สามารถแยกอย่างละเอียดได้มากกว่านี้ งงไหม งง อ่ะ ยกตัวอย่าง ถ้าเรากินมะนาว เราจะไม่รู้ว่าเป็นรสมะนาว รู้แต่รสเปรี้ยว ถ้าเรากินมะม่วง เราก็จะไม่รู้ว่าเป็นรสมะม่วง รู้แต่รสเปรี้ยว และถ้าเรากินมะยม เราก็จะไม่รู้ว่าเป็นรสมะยมอีกเหมือนกัน รู้แต่รสเปรี้ยว นั่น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 สงสัยละสิ กินมาทั้งชีวิต ก็รู้นี่ว่ากินอะไรไป รสอะไร เฉลยความจริงให้นะครับ ที่เราแยกได้อย่างละเอียด ว่าอันนี้มะนาว อันนี้มะม่วง อันนี้มะยม ไม่ใช่เพราะรสครับ แต่เป็นเพราะกลิ่น
ในการที่เราแยกอาหารแต่ละอย่างนะคะ ว่าอาหารคืออะไร นอกจากเรื่องของรสชาติแล้วนะคะ อีกสิ่งนึงที่มีความสำคัญมากก็คือเรื่องของการรับกลิ่นค่ะ ในระหว่างที่เราเคี้ยวอาหาร นอกจากการรับรสชาติแล้ว เรายังมีการรับกลิ่นผ่านทางคอหอยด้านหลัง โดยโมเลกุลของกลิ่นจะขึ้นไปบริเวณประสาทรับกลิ่นในบริเวณโพรงจมูก แล้วขึ้นไปผสมแปลความร่วมกับรสชาติอาหาร ว่าอาหารที่เรากินนั้นคืออะไร ซึ่งในปัจจุบันนี้นะคะ ก็มีงานวิจัยว่ามนุษย์นั้นรับกลิ่นได้หลากหลายมาก อาจจะเป็นถึงล้านล้านกลิ่นเลย ทำให้เราสามารถที่จะแยกแยะอาหารที่เรากินเข้าไปและกลิ่นต่างๆ ได้อย่างมากมายค่ะ
เป็นยังไง เชื่อหรือยัง ยังไม่เชื่อ อย่างนั้นลอง เอาลูกอมมาสามเม็ด รสละเม็ด เม็ดละรส บีบจมูกแล้วชิมทีละเม็ด อ่ะ เม็ดแรก รสอะไร รู้ไหม ไม่ เม็ดสอง รสอะไร รู้ไหม ไม่ เม็ดสาม รู้ไหม ไม่ เหมือนกันทุกเม็ดเลยใช่ไหม ใช่ เชื่อยัง ถ้ายังไม่เชื่อ ไปดูฉลาก เขาจะไม่เขียนว่ารสสตรอเบอรี่นะ เขาจะเขียนว่ากลิ่นสตรอเบอรี่ เชื่อยัง เชื่อแล้วนะ จบ